19 กับ 24 ครับ165 163แม่เมืองลาวหน้าที่ของอาจารย์ประสิทธิ์แก้วทองอีกครั้งหนึ่งครับ
เดินบุกเข้าไปหาเลยนะครับเมืองลาวครับ โอ้ยฮุกซ้ายครับเต็มๆแหมอย่ามัวแต่ยิ้มครับชัยชนะ ประเภทเก่าเลยนะครับเมืองลาว แหมดีแข้งซ้ายมาครับ เข้าไปฟันแล้ว
ประเภทชั่วโมงบินสูงครับอายุอานามก็เยอะกว่าครับเมืองลาวเก๋ากว่าครับ ดู ชัยชนะครับ จะแก้ปัญหาด้วยลูกไหนครับนี่ครับเจอมวยรุ่นพี่ครับมีโยกมียุโอ้ย
ไปเลยครับโอ้โห
ไม่ไหวครับ แม่ไม่ต้องนับแล้วครับอาจารย์ครับดูทรงแล้วนับแค่6พอครับ ตัดซ้ายแล้ววางแข้งครับแม่
เรียบร้อยครับ
โดนหนักๆทั้งนั้นนะครับ
โอ้โหเจ็บปวดรวดร้าวครับ โอ้โห
อย่างว่าครับโดนตุ้ยโดนตัดมาตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ
หน้าบ้านเลยครับ โอ้โห
อย่างว่าครับโดนตุ้ยโดนตัดมาตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ
หน้าบ้านเลยครับ
From สปป.ลาว
เมืองลาวเกียรติ ธงยศครับ
the blue corner.
เอาชนะน็อกชัยชนะ SP กันศาสตร์ไปได้ในยกแรก